สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เราก็ถอนหญ้าเสร็จแล้วนะคะ
นี่นะหญ้านี่นี่หญ้านี่
หญ้าหนาม
ถ้าเห็นแล้วไปจงไว้มัน
ถอนหญ้าเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทิ้งนะคะนี่
ก็ต้องใส่ถุงมือไหม
เปลี่ยนแล้วนะคะ อุ้ยดอกกุหลาบดอกนี้สวยมาก
ไอ้อย่างนี้ไม่ต้องใส่เพราะมันเด็ด
เปลี่ยนแล้วนี่นะ ดอกกุหลาบก็จะได้สวยนะคะ เราเอาหญ้าออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ อุ้ยดอกอันนี้สวยงามนะคะนี่ ดอกอันนี้ก็สวยงาม
มาแล้วเจ้าที่เรา มาแล้วเจ้าที่เรา
เราก็ นี่เสร็จแล้วนะคะ
ดอกไม้สวยมากเลย
ก็หยอดปุ๋ยนะคะ
ตะลึงในดอกไม้สวยมากเลยพี่น้อง โอ้โหหน้าหนาวดอกไม้งาม ป้าดาคืองามแท้นี่
ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
ฝนตกป่ะ
ฝนตกแล้วฝนตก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 ป้าดาบอกฝนตก
ป้าไทยบ้าน ปูปู เอาผ้านะมาคลุมลำโพงไว้แน่
ดีนะฝนไม่ตกเมื่อคืนนี้เนาะ
อยู่ห้านไหนอยู่ห้านอยู่หลัง
เมื่อคืนนี้โอ้ยใจหายใจคว่ำยังกลัวฝนตก
ผ้าเต็นท์น่ะผ้าเต็นท์มาคลุมลำโพงไว้
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
อยู่นั่นนะข้างหลังนะข้างหลังโตอัน ข้างหลังทางนะปุ๊มันเป็นขาวๆแล้วผ้าขาวๆ
ปุ๋ยมันจะได้ ออกดอกสวยงาม
เห็นอยู่บ่
พอดีเลยนะคะใส่ปุ๋ยฝนตกลงมาพอดีเนาะ
โตเขาคุ้มมาก่อนแล้วนะ
เอาหญ้าออกเสร็จแล้วนะคะก็ใส่ปุ๋ยนะคะ หยอดปุ๋ยแล้วก็ฝนลงมาเยอะอุ้ยออกดอกงามงาม อย่าบอกผู้ใด กุหลาบนี่ก็จะออกดอกงามมากเลย หยอดปุ๋ยหยอดปุ๋ยหยอดปุ๋ย จะได้ออกดอกงาม ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนทำท่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืน แต่มันไม่ตก มันตกตอนนี้ จะมาตกตอนนี้เราจะเก็บเอา หญ้าไปทิ้งก่อน ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว โอ้ ฝนตก ฝนตก ไป ยาย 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 เข้าก่อน เข้าก่อน ฝนตกแล้ว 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 ยาย เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน ฝนตก ยาย ยาย ฝนตก มา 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 มันสิเปียก เร็ว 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 ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว ช่วยกันเก็บ ช่วยกันเก็บ โอ้
โอ้ โห ก็ไหวว่ะ
โอ้ บ้ามืด หัวเตียนเว้ย ไปทางไหนอยู่นี่
นอนทุกเตียน
นอนทุกเตียน
บรรยากาศมันเป็นจะนอนละ
มันต้องเสียค่าอะไรเนี่ย ไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ยกอันนี้ยกไม่ไหวหรอก ยกผู้ชายยกได้อยู่ ไหวเหรอ อ่ะ ไปบนนี้เลย ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ช่วยกัน ช่วยกัน คนละไม้ คนละมือ
ยาเสื้อผ้ากระเป๋าเจ้า
โอ้ กระเป๋าใคร
มาแต่ตัวเปล่า
ฮะ
โต๊ะมันบ่ลงไปนี่เนาะ
เข้ามา เข้ามาข้างใน ตากฝน เข้า
โอ้ ลุงวางมาเสร็จพอดี
โอ้ บรรยากาศฝนตกเราก็เก็บอุปกรณ์นะคะ ตู้ลำโพงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปียกฝนนะคะ
ลุงวางเอ้ยไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วฝนตกแล้ว
เฮ้ ยดีใจจังเลยไม่ต้องรดน้ำแล้ว
เสียงเฮลั่นเลยป้าดาเอ้ยลุงหวังเอ้ยฮะ
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยได้ฝนมาพอดีเลย
เป็นไงดีใจไหม
ดอกไม้ก็จะได้สวยงามนะคะ ดูบรรยากาศนะคะเนาะ มืดครึ้มนะคะทำท่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แต่ก็ไม่ตกดีแล้วนะคะ มาตกกลางวัน เพราะว่าเราจะได้เก็บข้าวของทันนะคะ เราจะได้เก็บข้าวของทันเนาะ นะคะ โอ้โห ถ้าฝนตกครั้งหนึ่งนี้ เย็นกว่าเรารดน้ำ10 ครั้งนะคะ เนาะ เรารดน้ำมา10 วันยังไม่เท่า ฝนตกครั้งหนึ่งนะคะ มันเย็นไปในทั่วพื้นปฐพีเลยนะคะเนาะเย็นไปทั่วพื้นปฐพี อุ้ยต้นไม้อันนี้ทำไมสวยแท้นะคะ นี่ดอกมันนะ สีชมพูเข้ากันเลยกับดอกกุหลาบนะคะ กุหลาบนี้ก็สวยแท้นะคะ ยิ่งสวยไปกว่านั้นนะคะ ก็คือดอกเอียงอันนี้เนี่ยจังมันงามได้งามดีงามแท้ๆบานผู้วูแพ่แว่อยู่ นะคะ บานผู้วูแพ่แว่อยู่ปานว่าอัน เหมือนดอกไม้ปลอมนะคะเนาะ แต่ก็หญ้าก็ยังขึ้นอยู่นะ นี่ มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ เพราะว่าสีสันของมันนี่สวยงามจริงๆนะคะ สีสันของมันนี่สวยงามจริงๆนะคะ ร่มรื่นนะคะ ถ้าต้นไม้ใหญ่เนาะ ถ้าต้นไม้ใหญ่หมดนะคะ ก็จะร่มรื่นเย็น นะคะ FC ที่ได้เดินเข้ามาก็จะ เดินเข้ามาเชยชมก็จะเย็นกายเย็นใจนะคะ สบายตานะคะเนาะ รออีกสักหน่อยนึงนะคะศาลาธิดาเศรษฐีนี้ก็มัน ถ้าเราดูแล้วมันเหมือน อะไรนะ สวรรค์บนดินนะคะเนาะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พักเบรกก่อนนะคะเนาะ จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกัน ทำความสะอาดนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็จะได้เอาดาวเรืองไปหว่านนี่ดาวเรืองบ้านๆของเรานี่แหละค่ะ เนาะ ก็สวยดีอยู่ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ